สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มีคนหันมาเบิ่งอีบ้านี่มันเฮ็ดหยังอีกเบิ่งพี่น้อง <sighs> วันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม วันปีใหม่ <laughs> เบิ่งเก้าอี้เป็นตาเย็นดากแท้พี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> Mihin menee Reijo? Lumitöitä. <laughs> สิพาไปขุดหิมะว่าซั่นว่า ไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ล่ะมันดีจังซี่ล่ะได้ผัวเฒ่าแล้วบ่ได้ไปไสนำบ้านนำเมืองเพิ่น โอ้ยบ่ได้เสียเงินเสียคำอยู่แต่บ้าน มาเปิดเอาแนวขุดหิมะพี่น้อง แนวไถหิมะ เฮ้ยดีอีหลีได้ผัวเฒ่าบ่ต้องไปเสียเงินนำบาร์นำห้างนำหม่องใดกินเหล้ากินยาบ่ได้ไปร้านอาหาร นี่ Ota yksi tai kaksi.
Haluatko sinä pieni?
Joo, mun pieni. โอเค
Minä tiedä.
Varo. ไปเฮาสิไปกันแล้วพี่น้อง พาไปเฮ็ดเนาะถ้าเบิ่งกัน อันนี้รถเพิ่นรถพ่อใหญ่ทั้งสองคันนั่นล่ะพี่น้องก็บ่เข้าใจคือกัน บอกว่าสิขายแต่3 ปี 4 ปีที่แล้วก็บ่ยอมขายคันดำคันว่าให้ขายคันน้อยก็ว่าคันน้อยขี่ดีข่อยก็เมื่อยเนาะพ่อใหญ่ <laughs> เบิ่งเราสิเฮ็ดเวียก <laughs> เราสิพามาเฮ็ดเวียกนี่ล่ะพี่น้องเวียก <laughs> ขนหิมะขนไปใส่บัดนี้ไม่เห็นฮะฮะเสียไปไว้ใส่โอ้ยเอาไปไว้อันหลังบ้านข้าเจ้าพี่น้อง <laughs> เออ <laughs> ฮะไหน เออ เดี๋ยวไปซอยเล่ากันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะค่อยมาคุยกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> จะให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมันแข็งหมดเลยเด้อนี่เกาะรถแข็ง เกาะรถแข็งไปหมดเลย หิมะ หิมะตกมื้ออื่นว่าสิตกอีกว่าซั่นเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน เบิ่งเบิ่งความหนาเบิ่งความหนาของหิมะพี่น้องเบิ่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 ง เบิ่ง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  อันนี้โต๊ะ อุ้ย แข็ง มันแข็ง แข็งพี่น้อง เย็น โอ้ สงสารต้นดอกไม้ เสร็จภารกิจแล้ว ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยงามบ่พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันปีใหม่ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกคนทุกบ้านนะจ๊ะ